ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม pachill channel นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ เขื่อนกั้นคลื่นนะครับ หน้า เกาะพิทักษ์นะครับฝั่งนู้นคือเกาะพิทักษ์ จริงๆไม่ได้จะไปเกาะพิทักษ์นะครับ แค่จะมาดู สภาพคลื่นลมนะครับ เพื่อที่จะ ให้พวกเราได้เห็นบรรยากาศนะครับของคลื่นลมในวันที่ 27 มกราคมนะครับ 2559 นะ ก็ถ้าว่าช่วงนี้ก็ น่าจะไม่มีใครไปเที่ยวนะครับ ที่เกาะพิทักษ์เนื่องจากว่าคลื่นลมแรงนะฮะ นะครับ ดูเรือลำนี้นะฮะ นี่คือวิธีการจอดเรือที่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าจะต้องเอาหัวเรือเนี่ยหันให้สู้กับคลื่น ถ้าไม่งั้นแล้วถ้าว่า หัวเรือเนี่ยไม่ได้สู้กับคลื่นเนี่ยก็จะทำให้เรือเนี่ยคว่ำหรือจมได้นะครับ บรรยากาศ ในช่วงที่อากาศดีๆนะครับเกาะพิทักษ์น่าเที่ยวนะครับ ก็จะบนเกาะก็จะมีโฮมสเตย์อยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะ มาเที่ยวมาดำน้ำมา กินอาหารทะเลได้ ครับ ครับโอเคนะครับรีวิวสภาพคลื่นลมนะครับ ในวันที่ 27 มกราคม 2559 นะครับ